ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ระดับสูงสุดในรอบกว่า 2 ปี เนื่องจากผู้ซื้อขายลดการเดิมพันเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐในปี 2568 หลังจากที่มีข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ขณะเดียวกันความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับสุขภาพทางการเงินของอังกฤษทำให้ค่าเงินปอนด์ที่อ่อนแออยู่ในจุดที่สนใจ ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องด้วยความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแผนนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ และสถานะของนักลงทุนก่อนข้อมูลเงินเฟ้อที่สำคัญของสหรัฐ ซึ่งจะช่วยให้ทราบข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าของยุโรปและสหรัฐชี้แนวโน้มดีดตัวขึ้นเล็กน้อยแม้ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่พุ่งสูงและดอลลาร์ที่แข็งค่าทำให้ผู้ลงทุนระมัดระวังในการเสี่ยงมากเกินไป ก่อนที่ข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐจะเปิดเผย และการเริ่มต้นวาระที่ 2 ในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของโดนัลด์ทรัมป์จะเริ่มขึ้น หุ้นดอลลาร์เยน 2 รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด MACD บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ หุ้นดอลลาร์วอน 2 รายการขยับลงในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยร่วงลง 0.2% สัญญาณขายของ MACD สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ โกสูงขึ้น 0.3% เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณ CCI ให้สัญญาณขายซึ่งขัดกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ หุ้นบริษัทไบดูเพิ่มค่า 0.9% ในรอบการซื้อขายล่าสุดตาม CCI เราอยู่ในตลาดโซนการขายมากเกินไปค่ะ การสมัครสินเชื่อที่อยู่อาศัย MBA ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12 นาฬิกา การเปลี่ยนแปลงหุ้นน้ำมัน EIA ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที ดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที รายงานสำรวจภาวะเศรษฐกิจจากเฟดทั้ง 12 เขตในสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 19 นาฬิกา ยอดสั่งซื้อ Machine Tools ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 6 นาฬิกา ดัชนีราคาผู้ผลิตของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 23 นาฬิกา 50 นาที
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ